เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เออสตีเพื่อนชาวกีฬาเบทุกคน วันนี้นะก็พบกับ Breakout วิกฤตแห่งดาวสตีเวีย Easy Build กันเนาะก็สำหรับ Breakout นี้เนี่ยก็เป็น Breakout ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามาพร้อมกับตัวของ Stevia Nova เป็นเบรกใหม่แกะกล่องถอดด้ามเลย ก็เบรกนี้เนี่ยจะมาในฐานะตัวของ Breakout สรุปผลสัปดาห์ 2 หรือเบรกรองนั่นเองเนาะก็สำหรับตัวของเบรกนี้ก็จะเหมือนกับพวกเบรกเหรียญนะ แต่ว่ามันจะมีความอารมณ์การเล่นคล้ายๆกับเบรกหลักมากกว่าเนาะที่มันก็จะเน้นในเรื่องของการทำแต้มปกติที่ไม่ได้มีเรื่องของเหรียญเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะโอเค ก็สำหรับเบรกนี้เนี่ยกติกาหลักๆกฎหลักๆของเบรกนี้เลย ก็คือจะเป็นเรื่องของการเก็บเจ้าตัวหลอดเซลล์เนาะจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนเป็นหลอดเซลล์สีเขียวๆอยู่ตรงข้างใต้ไอเก็บดาวอัญมณีนะไออันเนี้ยหลักๆเลยก็คือในการเก็บตัวของเยลลี่ในด่านเนี่ยไอที่มันเป็นสีเขียวๆเนี่ยมันจะไปช่วยเติมหลอดเซลล์ได้เนาะซึ่งไอหลอดเซลล์เนี่ยมันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับเยลลี่ของขวัญนะที่ในช่วงท้ายด่านมันจะมีเหมือนเป็นให้เราเก็บเพิ่มแต้มถูกไหมเยลลี่เซลล์ก็อารมณ์ใกล้ๆกันเนาะก็คือในช่วงท้าย stage หรือถึงจุดที่กำหนดเนี่ยมันจะมีตัวของแท่นให้เราชาร์จตัวของเยลลี่พลังงานนมซึ่งเราก็จะสามารถผลิตเยลลี่ได้เยอะขึ้นตามจำนวนของเซลล์ที่เราเก็บมานะก็ยิ่งเก็บได้เยอะเซลล์ที่มันไปผลิตเป็นเยลลี่ท้ายด่านเนี่ยก็จะยิ่งเยอะขึ้นก็คืออารมณ์เหมือนเป็นเยลลี่ของขวัญแต่เป็นเยลลี่ของขวัญที่เราต้องเก็บเองในระหว่างด่านนมก็เบรกนี้เนี่ยจะไม่มีตัวของเยลลี่ของขวัญนะอันนี้บอกไปก่อนนมดังนั้นหลักๆเลยก็คือแต้มที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมาจากตัวของการเก็บไอตัวเซลล์ในด่านล้วนๆเลยเนาะโอเคก็หลักๆในการเก็บเซลล์เนี่ยอย่างที่เห็นว่ามันก็จะมีวิธีก็คือเป็นการเก็บไอตัวของเยลลี่หมี่สีเขียวๆอันนี้เนาะซึ่งมันจะเป็นเยลลี่ประจำด่านนี้นะก็ไอเยลลี่อันนี้เนี่ยมันก็จะมีตามรายทางไปเรื่อยๆหรือมันจะมีปาร์ตี้เยลลี่บ้างบางจุดซึ่งปาร์ตี้เยลลี่เนี่ยมันก็จะทำการเปลี่ยนไอเยลลี่ปกติให้กลายเป็นไอเยลลี่หมี่สีเขียวๆอันนี้ได้เนาะก็เก็บแล้วก็จะได้เป็นเยลลี่เซลล์เนาะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือจะเป็นการเก็บ item เนาะที่กำหนดไว้ของตัวด่าน item เนี่ยก็จะมีพวก ระเหยแล้วก็ item ตัวใหญ่แล้วก็ item วิ่งความเร็วแสงเนาะระเหยกับความเร็วแสงเนี่ยถ้าเราเก็บปุ๊บแล้วทำลายสิ่งกีดขวางด้วยความสามารถของ item เนี่ยมันก็จะทำการผลิตตัวของเยลลี่เซลล์จากตัวของสิ่งกีดขวางที่เราทำลายส่วนตัวใหญ่เนี่ยเวลาเรากระโดดในระหว่างที่ตัวใหญ่จากความสามารถของ item อยู่เนี่ยเราก็จะผลิตตัวของเยลลี่เซลล์ให้ได้ด้วยเนาะแล้วก็แม่เหล็กแม่เหล็กก็มีผลเหมือนกันก็คือแม่เหล็กเนี่ยเวลาที่สัตว์เลี้ยงดูดเยลลี่อยู่เนี่ยมันก็ผลิตเยลลี่เซลล์เพิ่มให้เนาะอันนี้ก็คือหลักๆในการเก็บเซลล์เนาะโอเคก็ผัดแรกเนี่ยผมก็ใช้เป็นไซบอร์กเนาะเบรกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราจะเน้นไปที่ตัววิ่งไกลแล้วก็ตัวที่มีซูเปอร์แม่เหล็กนะโอเคก็ตรงจังหวะท้ายจะเห็นว่าเนี่ยเราออกด่านแล้วเนาะมันก็จะมีเหมือนเป็นแท่นให้ชาร์จพลังงานเนาะเราก็จะทำการใช้ไอตัวเซลล์ที่เราสะสมมาไอหลอดเกจเขียวที่เราสะสมมาเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวของเยลลี่ท้ายด่านให้เราเก็บเป็นโบนัสเพิ่มเติมเองก็อย่างที่บอกว่าคล้ายๆกับเยลลี่ของขวัญเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าด่านนี้จะไม่มีตัวของเยลลี่ของขวัญกล่องท้ายด่านนะดังนั้น ในเรื่องของการเพิ่มแต้มเนี่ยจะมาจากการตัวเก็บสะสมเซลล์อย่างเดียวเลยเนาะโอเค ก็อย่างที่บอกไปว่าเบรกนี้เนี่ยเราจะเน้นตัวที่มีความสามารถในการมีซุปเปอร์แม่เหล็กหรือวิ่งไกลๆกันซะมากกว่าเนาะเพราะว่าเบรกนี้เนี่ยไอตัวของเยลลี่สีเขียวๆเนี่ย มันไม่สามารถใช้เยลลี่ปกติดูดได้ ไม่ใช่เยลลี่ปกติแม่เหล็กปกติในการดูดได้เนาะถ้าไม่เป็นซูเปอร์แม่เหล็กเนี่ยไอตัวเยลลี่สีเขียวๆที่เก็บแล้วได้เป็นเซลล์เนี่ยไอตัวหมีสีเขียวเนี่ยเราจะไม่สามารถดูดได้นะ ดังนั้นพวกตัวที่มีซูเปอร์แม่เหล็กเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบในด่านนี้เนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมหลาย ๆ ตัวในเบรกนี้เนี่ยเราจะเห็นหน้าเป็นตัวพวกตัว Legendary กันเนาะก็ผลัดแรกเนี่ยผมก็เลยใช้เป็นไซบอร์กทำหน้าที่แทนนะ เพราะว่าไซบอร์กค่อนข้างทำหน้าที่ได้ใกล้เคียงที่สุดแล้วเนาะสำหรับผลัดนี้เนี่ยถ้าหากอยากให้มันจังหวะดีขึ้นเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นรองเท้าแล้วก็โดดยื้อเพื่อที่จะเก็บ bonus time ได้เนาะคือผลัดนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปตุยตรงช่วงที่มันจะเป็น ใกล้ถึง bonus time พอดีนะ ก็ถ้าเกิดอยากให้มันผลัดนี้มันไปเก็บ bonus time เนี่ยก็ทำได้โดยการเปลี่ยนสมบัติจากขวดน้ำยาอมฤตเป็นเครื่องยนต์หรือตัวของรองเท้าสักชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนาะก็จะสามารถที่จะไปถึงตัวของ bonus time ได้ แต่ว่าผมไม่ได้ต้องการให้ไปถึง bonus time นะเพราะว่าผมอยากให้ผลัดต่อไปผลัดที่2อ่ะเป็นตัวเก็บ bonus time นั่นเองนะอ่ะโอเค ผมก็ปล่อยตุยไปนะผมสำหรับผลัดแรกเนาะก็จบที่ 730 ล้านนะผมมาสู่ผลัดที่ 2 กันต่อนะผมก็จะเล่นเป็นตัวของอัศวินนั่นเองนะผมก็ผลัดอัศวินเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะเป็นผลัด core ประจำเบรกนี้เลยนะก็อารมณ์คล้ายๆกับไอเบรกพาราไดซ์ขนมหวานนั่นแหละอัศวินก็เป็นผลัด core ในผลัดที่ 4 ถูกไหมในเบรกนี้เนี่ยอัศวินก็เป็นผลัด core เหมือนกันเพราะว่ามันจะทำแต้มได้ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ได้เรื่องระยะทางเนาะก็สำหรับผลัดอัศวินเนี่ยหลักๆเลยก็คือมันจะได้โบนัสตรงส่วนนี้เนาะซึ่งมันจะทำให้มันทำแต้มได้เยอะมากเพราะอย่างที่เห็นว่า bonus time เนี่ยเยลลี่เยอะมากเนาะก็ทำให้ตัวของอัศวินเนี่ยสามารถที่จะดึงแต้มไปได้เยอะอัศวินเนี่ยมันสามารถทำแต้มได้สูงจากการที่มันสามารถไปเก็บ bonus time ได้ถึง 2 ครั้งเนาะอันนี้ก็คือจังหวะที่เราเล่นนะก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าผลัดแรกเนี่ยอยากได้แต้มเยอะขึ้นเราก็สามารถที่จะให้ผลัดแรกขึ้นโบนัสได้เหมือนกัน แล้วก็ให้อัศวินเนี่ยลงมาเก็บโบนัสต่อนะผมก็คือให้ผลัดแรกอ่ะกดออกไปเลยหลังจบ bonus time เสร็จถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยก็คือเราอยากให้มันเล่นง่ายนะผมก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผลัดแรกเนี่ยผมก็เลยดึงระยะมาให้ถึงระดับที่มันจะทำให้อัศวินเนี่ยมาถึงตรงโบนัสพอดีได้นะผมอ่ะโอเค ก็สำหรับในผลัดอัศวินอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นเหมือนผลัด core หลักเนาะเพราะว่ามันมีความสำคัญในเรื่องของระยะทางแล้วก็เรื่องของการเก็บแต้มเนาะคือเบรกนี้เนี่ยหลักๆเลยคือแต้มมันเยอะเนาะไอตัวเยลลี่เซลมันค่อนข้างที่จะแต้มเยอะนะไอเยลลี่หมีสีเขียวๆอ่ะแล้วก็ไอตัวเยลลี่ท้ายด่านที่มันเป็นเยลลี่จากการที่เราเก็บเซลล์เนี่ยก็ค่อนข้างให้แต้มเยอะเหมือนกัน ดังนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมด่านนี้เนี่ยผลัดหนึ่งแต้มจะค่อนข้างเยอะมากเนาะผลัดอัศวินนี้ก็คือทำแต้มได้เป็นพันล้านเลยอ่ะบอกเลยนะฮะเพราะว่าแต้มมันค่อนข้างเยอะจากการเก็บ bonus time นั่นแหละคือเยลลี่มันเยอะอะ bonus time เนาะมันก็เลยทำให้แต้มมันเยอะมากเนี่ยออกด่านก็500กว่าล้านแล้วเนาะ <laughs> แต้มมันเยอะมากจริงๆนะสำหรับเบรกนี้เนาะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะฉีกอารมณ์จากเบรกรองก่อนๆนะเบรกรองเนี่ยที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่อัพตัวเยลลี่วูดมาอะไรเงี้ยเบรกรองมันก็จะมาเป็นเบรกเหรียญเสมอถูกไหมเราก็เลยชินตากับการที่เบรกรองเป็นเบรกเหรียญมาตลอดเนาะแต่ว่าพอเบรกนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ค่อนข้างเปลี่ยนบรรยากาศของเบรกรองไปพอสมควรเลยเนาะอย่างที่บอกว่ามันจะมีบรรยากาศที่คล้ายๆกับเบรกหลักมากกว่านะ ก็ทำให้เบรกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแต้มค่อนข้างเวอร์เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ก็วิ่งกันแค่5ผลัดนะมันก็เลยจะทำให้เพดานแต้มก็อาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นแบบโหดอะไรขนาดนั้นเนาะก็เพดานแต้มตอนนี้นี่ 5,500 กว่าล้านมั้งก็ไม่ถึง 1,506 ไม่ใช่ 1,506 1,600 5,600 เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,500 กว่าๆอะไรเงี้ย จะอยู่ประมาณนั้นเพราะว่าวิ่งกันแค่5ผลัดนั่นเองแต่5ผลัดแล้ว 5,000 กว่าล้านนี่ก็ถือว่าเยอะนะอย่างที่บอกว่าเฉลี่ยก็คือต่อผลัดอ่ะก็ประมาณพันล้านได้เลยนะดังนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่เบรกนี้เนี่ยแต้มมันจะค่อนข้างถ้าเทียบกับเบรกที่เป็นเบรกรองก็ถือว่าแต้มค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนาะโอเคก็อัศวินเนี่ยอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวมันจะไปถึงตรงส่วนที่มันเป็น bonus time ได้พอดีเนาะก็หลังจากที่มันเป็นเหมือนแท่นแมลงพวกเนี้ยเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตัวของ bonus time ให้เราเก็บนะหลังจากที่สิ้นสุดแท่นออกไปเนาะก็ถ้าสมมติว่าอัศวินเนี่ยเราผลัดแรกเราวิ่งแบบเกิดสั้นกว่านี้นิดนึงอ่ะมันอาจจะมีปัญหาได้ก็คืออัศวินอาจจะมาไม่ถึง bonus time เนาะดังนั้นก็ต้องระวังให้ดีเนาะก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผลัดแรกถึงใช้สมบัติเติมระยะทางชิ้นหนึ่งเนาะโอเคก็อัศวินเนี่ยในเรื่องของการเก็บแต้มเนี่ยด้วยความที่เรามีตัวของจอกต้องคำสาปเลยนะก็จะทำให้แต้มที่ได้จากการเก็บ bonus time เนี่ยสูงขึ้นเนาะโอเคก็ bonus time ตรงนี้เนี่ยเรามาถึงตอนจังหวะที่เป็นตัวกระพริบพอดีนะไม่ใช่ตัวกระพริบเลือดกระพริบพอดีเนาะเราก็จะได้เป็นโบนัสหมีหรือโบนัสตอนเลือดใกล้หมดหลอดนั่นเองเนาะซึ่งโบนัสเลือดใกล้หมดหลอดเนี่ยแต้มเยอะนะอย่างที่เห็นว่าเยลลี่เยอะมากเนาะคือขนาดเป็นเยลลี่ไม่ใช่เยลลี่ปกติด่านโบนัสปกติแต้มก็เยอะอยู่แล้วเพราะว่าเยลลี่เยอะเนาะพอเป็นโบนัสหมีนี่ก็เรียกได้ว่าแต้มแบบฟินๆกันเลยทีเดียวเนาะโอเคตรงจังหวะท้ายผมก็วิ่งไปจนสุดเนาะก็จะไม่ได้กดออกเนาะ ก็จบที่ 1,251 ล้านเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันดีกว่านะครับมาสู่ผลัดที่3กันต่อเนาะผมก็จะเล่นเป็นตัวของ Devil นั่นเองก็สำหรับเบรกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผลัด1ผลัด2ค่อนข้างจะหาตัวแทนยากนะเพราะว่าผลัดอัศวินคือเรารู้ๆกันอยู่แล้วแทบจะหาตัวแทนไม่ได้เลยเนาะตัวที่พอแทนได้ก็จะมีแบบพวกอารมณ์ใกล้ๆกันอย่างเลมอนปลาไหลอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเล่นตัวพวกนั้นก็ต้องเปลี่ยนสมบัตินิดหน่อยเพื่อให้มันเล่นได้ไงซึ่งผมก็ไม่ค่อย recommend เท่าไหร่เนาะแต้มก็ต่างกันค่อนข้างเยอะ ส่วนผลัดแรกเนี่ยถ้าไม่ใช้ไซบอร์กก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนมเท่าที่ผมไปลองมาเนี่ยตัวที่พอแทนได้ก็จะเป็นฉลามแต่ว่าฉลามก็ต้องเล่นแบบ full speed ก็คือเล่นเป็นเครื่องยนต์บวกรองเท้านมซึ่งมันก็แอบเปลืองสมบัติอยู่เหมือนกันแต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นมก็เล่นเป็นจังหวะคล้ายๆกับน้องรีมเลยถ้าเล่นเป็นฉลามผลัดแรกนะ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเล่นเป็นไซบอร์กมันง่ายกว่านะผมก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงใช้เป็นไซบอร์กผลัดแรกนะโอเคแล้วก็บวกกับ ผมอยากเล่นเป็น Devil ผลัด3ด้วยเนาะซึ่ง Devil ผลัด3เนี่ยผมจะใช้เป็นสมบัติ full speed เนาะก็คือเล่นเป็นเครื่องยนต์บวกรองเท้าก็คือเน้นแบบวิ่ง speed เร็วมากวิ่งไปได้ไกลมากเนาะ หลักๆเลยคือผลัดนี้เนี่ยเราจะวิ่งทะลุไปจนถึง stage ท้ายเลยนะก็วิ่งค่อนข้างไกลมากเนาะผลัดนี้นี่ก็คือแบบ <laughs> แทบจะน้องๆอัศวินเลยในเรื่องของความไกลในการวิ่งนะฮะ คือวิ่งนานกว่าด้วยแหละบอกเลยเพราะว่า Devil เนี่ยวิ่งกันแบบทะลุด่านไปเลยเนาะแล้วด่าน stage break นี้ค่อนข้างไกลนะแต่ Devil สามารถวิ่งทะลุตั้งแต่ช่วงกลาง stage 3ไปจนถึง stage 5ได้อะ <laughs> วิ่งไกลไหมล่ะ จริงๆตั้งแต่ผลัด3 4 5เนี่ยอันนี้มันไม่ได้ fix ขนาดนั้นนะคือถ้าสมมติผลัดแรกผลัด2ใช้อะไรไปเนี่ยก็ต้องดูว่าผลัด3 4 5เราจะเหมาะใช้อะไรนะก็ถ้า3 4 5เนี่ยจริงๆผลัด3 Devil เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบวิ่งไกลขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าหลักๆเลยคือผมเอามาทำหน้าที่ดึงระยะทางไปให้ได้ไกลๆนะคือเราจะทดแทนในส่วนที่แบบเราไม่ได้จังหวะดีในการที่เน้นเก็บแต้มเยอะๆจากด่านไงเพราะว่าด่านมันแต้มค่อนข้างเยอะเนาะก็เลยเป็นผลที่ทำไมผมถึงใช้เป็น Devil เนาะแล้วก็ Devil มันก็เป็นตัวฟรีด้วยนะผมคิดว่าหลายคนน่าจะมี Devil กันแหละก็เลยเป็นผลที่ทำไมถึงหยิบ Devil มาใช้เนาะก็หลักๆเลยก็คือประมาณนี้เนาะก็ถ้าสมมติว่าจะเล่นเป็นตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะต้องปรับจังหวะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรไปเลยเนาะอ๋อแล้วก็ผัดนี้เนี่ยผมไปลองอีกตัวนึงมาก็ฉลามก็เล่นได้นะใครอยากเล่นฉลามก็ได้ฉลามก็เล่นสมบัติประมาณนี้แหละอารมณ์ใกล้ๆกันเนาะเล่นเป็นเครื่องยนต์ชิ้นเดียวผมไม่แน่ใจว่ามาถึงขวดเลือดได้หรือเปล่าแต่ว่านั่นแหละก็คือใช้เซตเดียวกับ Devil ที่ผมเล่นอันนี้เลยนั่นแหละนะฮะใช้เป็นฉลามแทนได้เนาะโอเคหรือจะเล่นฉลามผัดแรกแล้วก็ยังใช้ Devil ผัด3ผัด4อะไรเงี้ยอันนี้ก็ลองไปปรับเอาดูแล้วกันแต่ว่า ที่ผมเล่นประมาณเนี้ยก็เพราะว่า Devil เนี่ยอย่างที่เคยบอกไปว่าตัวมันเป็นตัวที่ถ้ายิ่งวิ่งไปไกลเท่าไหร่มันยิ่งทำแต้มได้เยอะเนาะแล้วก็ตัวมันยิ่งมี speed เยอะเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งสามารถไปเก็บตัวของวิญญาณได้เร็วขึ้นเท่านั้นนะมันก็เลยทำให้มันจะใช้ skill ได้ค่อนข้าง safe กว่าเนาะในกรณีที่เล่นเป็นสมบัติสไตล์นี้เนาะโอเคก็ด้วยความที่ผันนี้เนี่ยถ้าปกติเป็นท็อปเขาจะเล่นเป็นครีมโซดามั้งซึ่งน่าจะวิ่งไปไม่ได้ไกลขนาดนี้เนาะแต่อันนี้ก็คือผมไม่ได้อิงตามจังหวะท็อปอะไรขนาดนั้นนะคือผัดแรกผัด2อ่ะจะใกล้เคียงแต่ว่า ผัด3เนี่ยก็คือเปลี่ยนอารมณ์ไปเลยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดไปเล่นตามท็อปอะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องของจังหวะอะไรเงี้ยที่มันไม่เหมือนกันอยู่ละดังนั้นเพื่อความง่ายแล้วก็เพื่อแต้มเนาะก็เลยเป็นผลที่ปรับเปลี่ยนไปนั่นเองก็จริงๆเบรกนี้เนี่ยมันก็มีทางเลือกให้ใช้ค่อนข้างเยอะนะขึ้นอยู่กับว่าเราเก็บขวดเลือดไปมากน้อยแค่ไหนเนาะก็ alternate เนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้ละกันด้วยความที่เบรกนี้ก็เป็นเบรกใหม่ด้วยเนาะก็เลยทำให้ข้อมูลก็คือแทบจะศูนย์เนี่ย <laughs> ก็คือที่ผมเล่นอยู่ก็เป็นจากการที่ไปนั่งลองแบบทดลองเองมาทั้งนั้นเนาะดังนั้นมันก็เลยเป็นผลที่อาจจะมีเซตที่ดีกว่านี้โผล่มาก็ได้ในอนาคตก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีละกันเพราะว่าด้วยความที่มาครั้งแรกอะเนาะข้อมูลอะไรต่างๆก็ยังไม่นิ่งเนาะก็ถ้าสมมติมารอบหน้าแล้วมันมีเซตที่ดีกว่านี้ก็เดี๋ยวจะค่อยๆปรับปรุงไปละกันเผื่ออาจจะมีทางเลือกมากขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะแต่นั่นแหละเบรกนี้อย่างที่บอกว่าหลายๆตัวก็ค่อนข้างที่จะล็อกอะเพราะว่า ตัวอัศวินเนี่ยล็อกอยู่แล้วดังนั้นอัศวินเนี่ยผมแนะนำให้ทำถ้าเกิดจะเล่นเบรกนี้ให้ได้แต้มเยอะเนาะแต่ถ้าไม่ได้ซีเรื่องแต้มจริงๆมันก็พอจะมีตัวแทนได้แหละแต่ว่าก็ยากอะก็ยากเนาะดังนั้นก็คิดอะไรไม่ออกก็อัศวินไปนั่นแหละง่ายสุดแล้วเนาะ <laughs> อ่ะโอเค ก็ Devil นี่วิ่งนานนะผลัดนี้นี่เราวิ่งกันมาแบบนานมากเลยนะเนี่ย น่าจะเกือบเกือบ5นาทีแล้วมั้งเนี่ย อย่างว่า Devil มันเราวิ่งมาแบบทะลุด่านอย่างที่บอกเนาะอันนี้ก็เป็น stage ท้ายแล้วนะ เราก็ได้ขวดเลือดมาค่อนข้างเยอะเนาะ Devil มันก็เลยค่อนข้างที่จะอึดมากนะสัตว์เลี้ยงมันอึดนะไอสัตว์เลี้ยง Devil อะค้างคาวเพลิงนี่ให้เลือดทุก7วิปะมันให้เลือดเยอะนะ7หรือ10วิวะ14วิปะเอ๊ะผมเริ่มสับสนความจำตัวเองละ <laughs> เอาเป็นว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่าจะ cool time ในการให้เลือดนี่น่าจะเร็วไปอันดับต้นๆของเกมแล้วเนาะก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะมาได้ไกลมากเลยนะอ่ะโอเค อันนี้ก็เราไม่ได้ skill อยู่ดีนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็คือหลักๆก็คือดึงระยะไปได้ไกลที่สุดเนาะโอเค อันนี้ก็คือไอตัวของ stage ท้ายเนี่ยมันก็จะมีเป็นจุดที่กำหนดสำหรับการเก็บไอตัวเซลล์แล้วนะคือด้วยความที่เป็นด่านท้ายมันก็จะวนไปเรื่อยๆอะเนาะดังนั้นมันไม่มีจุดสิ้นสุดเกมก็เลยจะทำเป็นแบบเป็นจุดเหมือนเป็นจุด checkpoint ของด่านไปนะผมโอเค ก็จบที่ 997นะผมถ้าเล่นดีกว่านี้ผมว่าน่าจะพันล้านได้นะสำหรับผลัดนี้ มาสู่ผลัดที่ 4 กันต่อนม ก็จะเล่นเป็นตัวของ BB นั่นเองนะโอเค ก็ BB เนี่ย ไม่มีอะไรมากนะก็แค่เป็นตัวต่อระยะตัวต่อแต้มเฉยๆนะ ก็เลยใช้เป็น BB นะจริงๆผลัดนี้เนี่ยเอาตัวอะไรก็ได้นะให้มัน skill ท้ายทันก็โอเคแล้วแหละ จริงๆไม่ได้ fix ขนาดนั้นหรอกว่าจะต้องเล่นเป็นตัวอะไรนะแต่ว่า ก็ด้วยความที่อยากให้มันทำแต้มได้ระดับหนึ่งแล้วก็ดึงระยะนะก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมผมเล่นเป็น BB นะ จริงๆก็นั่นแหละมันมีตัวแทนได้เยอะมากในผลัดนี้นะขึ้นอยู่กับว่าอยากใช้ตัวไหนมากกว่า คือหลักๆที่ผมใช้ BB คือตอนแรกผมไปลองเป็นตัวของครีมโซดามาปรากฏว่าครีมโซดามันก็แต้มโอเคแหละ แต่ว่ามันติดปัญหาเรื่องระยะทางนิดหนึ่งนมผมก็เลยลองปรับมาใช้เป็น BB ดูปรากฏว่าBB เนี่ยทำระยะทางได้ในระดับที่ค่อนข้างน่าพอใจนมคือมันอาจจะมีปัญหานิดนึง คือผมไปลองครีมโซดามา ถ้าเล่นระยะเซตนี้มาครีมโซดา มันจะดึงไปได้แบบอีกนิดนึง มันจะไปถึงจุดที่มันเป็น checkpoint ที่ให้เราเก็บเซลล์แล้วอะซึ่งนั่นแหละมันจะทำให้แต้มหดไปจากตรงจุดนั้นนมก็เลยเป็นผลที่ทำไมผมถึงเปลี่ยนมาเป็น BB แทนแล้ว จริงๆ BB กับตัวของครีมโซดาเนี่ย เท่าที่ผมลองเล่นมาก็คือแต้มก็ไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นเนาะเผลอๆ BB ทำแต้มดีกว่าด้วยนะ เพราะว่าวิ่งไปไกลกว่าไง <laughs> ก็เลยเป็นผลที่ใช้ BB เนาะแต่ปกตินี่ BB เราจะไม่ค่อยนิยมเอามาเล่นเบรกที่มันเป็นเบรกรองกัน ส่วนใหญ่กันถูกไหมเพราะว่าเบรกรองเนี่ยเราจะติดภาพจำว่าเป็นเบรกเหรียญซึ่งเบรกเหรียญเนี่ยเยลลี่ปกติมันน้อยไงมันทำให้หลาย ๆ จังหวะสัตว์เลี้ยงไอตัวผีพ่อบ้านมันอั้นบ่อยเนาะแต่เบรกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาตรงนั้นเท่าไหร่ มันไม่ค่อยมีจุดที่แบบเป็นเยลลี่ทางยาวๆอ่ะที่มันไม่มีเยลลี่ปกติให้เสกอะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยมีจุดนั้นมากเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ BB ก็เล่นสบายๆนะ ผีพ่อบ้านก็ไม่ค่อยติดมากเนาะก็ถามว่ามีไหมมันก็มีบ้างแหละ แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าพวกเบรกเหรียญปกติไง เบรกเหรียญปกติส่วนใหญ่นี่คือบางจุดคือไม่มีเยลลี่ปกติแบบเงาเงายาวๆเลยผีพ่อบ้านก็คือเหงายาวมากเนาะ ก็อย่างตรงแบบจุดแบบเนี้ยอย่างตรงจุดที่ผมวิ่งอยู่เนี่ยมันก็ไม่มีเยลลี่ปกติถูกไหมสัตว์เลี้ยงก็อั้นนานหน่อยเนาะแต่ว่านั่นแหละถ้าเทียบกับเบรกอื่นก็ถือว่าไม่ค่อยมีปัญหาตรงจุดนั้นเยอะเท่าอ่ะเนาะโอเคแต่ BB ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ยังเล่นได้นะแต่นั่นแหละอย่างที่บอกว่าผัด 3 4 5 เนี่ยมันไม่ได้ fix ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าถ้าใช้เป็นตัวแบบ ถ้า3 4อ่ะไม่ fix มากแต่ผัด 5 ก็จะมีตัวของวิปปิ้งครีมที่ก็ยังถือว่าค่อนข้างล็อกอยู่เนาะดังนั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับตัวเลือกการใช้งานละกันผมก็ไม่ได้ fix อะไรมากเนาะโอเคก็ BB เนี่ยอย่างที่บอกว่าที่ผมใช้เนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างดึงระยะไปได้ระดับที่ค่อนข้างน่าพอใจเนาะ BB เนี่ยมันจะดึงไปได้ถึงจุดที่มันเป็นจุด checkpoint ที่ให้เรารวบรวมเซลล์อีกรอบหนึ่งพอดีนะมันจะทำให้ตัวของเราผัด BB เนี่ยเก็บแต้มไปได้เยอะเนาะแล้วมันจะเป็นเหตุผลให้ผัดสุดท้ายผัด5เนี่ยมันดึงระยะไปได้ถึงจุดที่เราสามารถให้เซลล์เพื่อเก็บคะแนนจากตัวของเยลลี่เซลล์อีกรอบหนึ่งได้พอดีเป๊ะมันก็เลยจะทำให้ดึงแต้มได้ขึ้นอีกระดับหนึ่งนั่นเองเนาะก็ถ้าเป็นเซต top เนี่ยอย่างที่บอกว่าแต้มสถิติมันจะอยู่ที่ประมาณ 5,500 ถูกไหมเซตนี้เนี่ยที่ผมเล่นมาเนี่ยเป็นเซต epic ล้วนแบบ full epic เลยไม่มีสมบัติ legendary ด้วยไม่มีคุกกี้ legendary สัตว์เลี้ยง legendary เนี่ยเซตนี้ก็จะทำได้ที่ประมาณเกือบ 5,200 ตอนที่ผมไปทดสอบมาเนาะแต่ว่าเซตแรกที่ผมเล่นอ่ะได้ประมาณ 4,900 เอง <laughs> คือเบรกนี้เนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดแบบเล่นแบบไม่มีตัว legendary ก็จะลำบากนิดนึงเนาะเพราะว่าค่อนข้างอย่างที่บอกคือถ้าไม่ใช่ตัววิ่งไกลเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเล่นเบรกนี้เท่าไหร่นะคือเบรกนี้เน้นตัวแบบดึงระยะทางกันเนาะเพราะว่าเอาจริงๆแต้มไอตัวเยลลี่หมีไออันเนี้ยสีเขียวๆมันเยอะนะ มันก็เลยทำให้ดึงแต้มได้เยอะนั่นเองเนาะโอเคก็ปิดท้ายไปที่699เนาะอีกนิดเดียวก็700แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปปิดท้ายกับผัดวิปปิ้งครีมกันดีกว่านะครับ โอเคเรามาปิดท้ายกับผลัดสุดท้ายกันเนาะกับพี่จะอยู่ต่อวิปปิ้งครีมนั่นเองนะไม่ว่าจะผ่านมากี่ patch อะไรใดๆก็ตามเนาะวิปปิ้งครีมก็ยังคงเป็นตัวที่ยังคงเหมาะเล่น Breakout มากๆอยู่เหมือนเคยนะก็เบรกนี้ก็ยังคงมาในฐานะตัวของผลัดเบรกสุดท้ายเนาะไม่ใช่เบรกผัด <laughs> เบรกผลัดสุดท้ายเนาะเพราะว่าผลัดสุดท้ายเนี่ยเราจะได้คะแนนคูณ2นั่นเองแล้ววิปปิ้งครีมในด่านนี้บอกเลยว่าเหมือนเขาทำจังหวะมาเพื่อให้วิปปิ้งครีมเล่นเลยเพราะว่าจังหวะอะไรต่างๆมันเหมาะมากเนาะวิปปิ้งครีมเนี่ยเผื่อใครงงว่าทำไมมันถึงโหด Breakout มากเนาะเพราะว่าหลักๆเลยคือสัตว์เลี้ยงของมันเนาะสัตว์เลี้ยงของมันเจ้าครีมกุหลาบเนี่ยมีความสามารถในการชุบชีวิตสูงถึง109หน่วยนะผมซึ่ง109หน่วยถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากสำหรับตัวของการชุบชีวิตนะมันมากพอที่จะทำให้ตัวของคุกกี้วิ่งต่อระยะไปได้ไกลแบบเยอะมากเลยเนาะก็เลยทำให้ตัวของวิปปิ้งครีมเนี่ยที่มีสัตว์เลี้ยงครีมกุหลาบเป็นสัตว์เลี้ยงคู่หูแล้วบวก combo โบนัสด้วยเนี่ยเลยค่อนข้างโหดมากและตัวของวิปปิ้งครีมเนี่ยเป็นตัวคุกกี้สายเยลลี่เนาะมันสามารถเล่น combo กับสมบัติสายเยลลี่ได้มันก็เลยทำให้สามารถดึงศักยภาพการทำแต้มออกมาได้เยอะขึ้นกว่าการเล่นเป็นตัวปกตินั่นเองก็เลยทำให้วิปปิ้งครีมเนี่ยโหดมากในการเล่น Breakout เนาะก็มันมี condition หลักแข็ง2อย่างนี่แหละมันก็เลยทำให้วิปปิ้งครีมเนี่ยยังคงเป็นตัวที่ยังคงนิยมฮอตฮิตในการเอามาเล่น Breakout นะยิ่ง Breakout ในปัจจุบันเนี่ยอย่างเบรกรองเนี่ยก็วิปปิ้งครีมก็คือประมาณแบบตอนนี้มีเบรกรองอยู่5เบรกถูกไหมล่ะก็รวมวิกฤตสตีเวียไปด้วยก็มันมีเรือโจรสลัดน้ำตาลทรายแดงมีคฤหาสน์ผีสิง มีตัวของเยลลี่วูดแล้วก็มีตัวของพาราไดซ์ขนมหวานแล้วก็สตีเวียอย่างที่บอกเนาะก็5เบรกเนาะก็วิปปิ้งครีมเป็นผลัดท้ายไปแล้ว4เบรก <laughs> วิปปิ้งครีมเป็นผลัดสุดท้ายไปแล้ว4เบรกเนาะดังนั้นก็เป็นการเห็นภาพว่าถ้าใครอยากเล่น Breakout ให้ได้แต้มเยอะเนี่ยอยากดึงศักยภาพในการทำแต้มเบรกเนี่ยวิปปิ้งครีมก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังค่อนข้างน่าจะใช้ได้อีกยาวๆเนาะ ต่อให้ไอในคฤหาสน์ผีสิงอ่ะจะไม่ได้ใช้เป็นตัวมันเป็นผลัดสุดท้ายก็จริงในเซต top อ่ะแต่ว่ามันก็ได้เล่นเหมือนกันนะดังนั้นปั้นมาเหอะนะถ้าใครที่จะเล่น main Breakout อ่ะได้ใช้แน่นอนเนาะโอเคก็ผลัดวิปปิ้งครีมเนี่ยด้วยความที่ผลัดก่อนหน้าผลัดแบล็กเนี่ยเราดึงระยะมาได้ในถึงจุดประมาณที่เลยจุด checkpoint พอดีเนาะก็อย่างที่บอกว่าในช่วงด่านท้ายอ่ะมันจะมีจุด checkpoint เป็นตัวของแท่นที่ให้เราชาร์จพลังงานเพื่อเก็บเยลลี่จากไอการเก็บไอตัวเซลล์เนาะซึ่งไอถ้าผมก่อนหน้านี้ผมไปลองเล่นเป็นครีมโซดามาผลัดนี้มันไปไม่ถึงนะแต่ว่าด้วยความที่ BB วิ่งไปไกลกว่าไงมันก็เลยดึงระยะให้เราสามารถที่จะไปถึงแท่นนั้นได้อีกรอบพอดีเนาะมันก็จะทำให้เก็บแต้มจากไอตัวแท่นชาร์จได้เนาะซึ่งแน่นอนผลัดท้ายเนี่ยคะแนนคูณ2นะดังนั้นไอคะแนนจากตัวของไอแท่นชาร์จไอตัวเยลลี่จากเซลล์เนี่ยก็จะบวกคูณ2ด้วยเช่นกันเนาะอ๋อแล้วก็ผลัดนี้เนี่ยอันนี้ผมลืมบอกไปเนาะว่า เลือดเนี่ยมันเหลือระดับหนึ่งนะมันสามารถชนหรือลงหลุมได้ทีหนึ่งเนาะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะอย่าไปทำ2อย่างนะผมไม่งั้นอาจจะไม่ skill ไม่ทันนะ <laughs> อย่างใดอย่างหนึ่งนะผมชนหรือลงหลุมได้ทีหนึ่งนะอันนี้ก็เผื่อใครที่แบบไม่ชินด่านอะไรเงี้ยก็ถือว่ามีทางเลือกนะ ลืมบอกไปว่าผัดแบล็คเบอร์รี่เรามีพอลโลด้วยเนาะใครไม่ถนัดวิ่งด่านใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ตีพอลโลมาให้แบ็คแล้วก็ใช้แบ็คเล่นพอลโลก็ได้เนาะสำหรับผัดสีเนาะส่วนผัดนี้ก็ชนได้ทีหนึ่งเนาะซึ่งผมว่าชนได้สักทีนึงก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เลือดมันก็เหลือในระดับที่ค่อนข้างโอเคมากเนาะเพราะว่าอย่างว่าเบรกนี้มันก็ถือว่าเป็นด่านใหม่มากๆเนาะผมก็พูดตรงๆว่าก็ยังไม่ชินเนาะ <laughs> ก็เล่นตามแบบสัญชาตญาณไปก่อนเนาะโอเคก็เนี่ยเดี๋ยวข้างหน้ามันจะเป็นแท่นชาร์จแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นแท่นชาร์จพอดีเนาะซึ่งถ้าเกิดผมเล่นครีมโซดาผัดสีอ่ะก่อนหน้านี้ผมมาไม่ถึงนะแต่พอเปลี่ยนปุ๊บก็เนี่ยมาถึงได้เนาะเราก็จะได้แต้มเพิ่มปิดไปอีกนิดหน่อยนะก็เป็นข้อดีของด่านนี้นะคือด่านนี้มันไม่มีเยลลี่ของขวัญก็จริงแต่ว่ามันจะมีแท่นชาร์จให้เราเรื่อยๆในช่วง stage ท้ายไงแล้วก็ได้แต้มเพิ่มเยอะเนาะอ่ะโอเคปิดท้ายผมขอโดดยื้อเก็บตัวของเยลลี่จาก candy หน่อยเนาะก็จบที่ 1,529 ล้านเนาะก็สุทธิที่ 5,208 ล้านเนาะโอเคก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับ Breakout วิกฤตแห่งดาวสตีเวียเนาะก็คะแนนสุทธิอยู่ที่ 5,208 ล้านเนาะก็ถือว่าน่าพอใจแล้วสำหรับผมเนาะสำหรับเซตนี้เนาะก็ถ้าปรับสมบัตินิดหน่อยเนี่ยผมว่าเซตนี้ก็อาจจะถึง 5,300 ได้อยู่มั้งถ้าแบบเปลี่ยนผัดบ้างเปลี่ยนสมบัติ Legendary บ้างอะไรอย่างงี้เนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิป Breakout คลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย